สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพระแอบพุทธคุณดีครับ วันนี้ช่องพระแอบพุทธคุณดีมีของดีมานำเสนอนะครับ นั่นก็คือผมเรียกว่าเป็นชุดพระของวัดโพงามอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทนะครับ คือต้องกล่าวถึงกันว่า พระของวัดโพงามเนี่ยสร้างด้วยกันหลายวาระนะครับ แต่สิ่งที่ทุกวันนี้ทางวัดก็ยังมีให้บูชาอยู่นะครับ ก็จะมีอยู่ 3 รุ่นนี้นะครับเดี๋ยวให้ผมให้ดูอันนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นพระอุ้มบาทที่ลงกุนะครับ พระรุ่นนี้นะครับ พระที่ลงบาท พระพิมพ์อุ้มบาทที่ลงกุนี้นะครับ มีการสร้างตั้งแต่ปี 2513 นะครับ จัดสร้างขึ้นที่วัดสวนลำไยนะครับ คือเป็นวัดอยู่ใกล้ๆกันนะครับ กับวัดโพงามครับ อยู่ใกล้ๆเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยครับ นี่ครับ พิมพ์นี้มีการลงกุนะครับ ก็คือพิธีจัดที่วัดสวนลำไยนะครับ แล้วก็วาระแรกก็คือที่สวนลำไยปี 2513 วาระที่ 2 ก็คือนำพระทั้งหมดไปร่วมพิธีปลุกเสกที่วัดพรหมจริยวาสนะครับ จังหวัดนครสวรรค์เมื่อประมาณปี 2513 เช่นกันครับสำหรับพระพิมพ์อุ้มบาทนะครับ นี่ครับ แล้วคือมีต่อมานะครับ ทางวัดก็ได้สร้างอีกครั้งหนึ่งก็เมื่อปี 2521 นะครับ ก็จะเป็นพระนาคปกเนี่ยครับ พระผงน้ำมันนาคปกเนี่ยเนื้อผงน้ำมันนาคปกนะครับ ข้างหลังจะเขียนว่าวัดโพงามเนี่ยครับ นี่ครับดูเนื้อผงน้ำมันนะครับ นาคปกนะครับ ผมเห็นว่ามันมีอยู่2พิมพ์นะครับ เนี่ย อันนี้จะเป็นพิมพ์อีกพิมพ์หนึ่งพิมพ์หน้าชัดกับหน้าไม่ชัดนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่อันนี้คือพิมพ์คมกับพิมพ์ไม่คมนะ ผมเห็นนะครับลองเทียบข้างหลังดูนะครับ เห็นว่าวัดโพงามเนี่ยครับ เนื้อผงน้ำมันครับ นี่นะครับ ทางวัดก็ได้สร้างรุ่นนี้ออกมา คือพระผงน้ำมันรุ่นนี้นะครับ ในปี 2521 นะครับ ได้จัดสร้างเหรียญหลวงพ่อสามด้วยนะครับ นี่ก็คืออันนี้นะครับ สร้างในวาระเดียวกันนะครับ หลวงพ่อสามหรือว่าหลวงพ่อพุทธศิลานะครับ รุ่นหนึ่งนะครับ นี่ครับ วัดโพงามจังหวัดชัยนาทนะครับ ปี 2521 นี่ครับ และราคาไม่แพงครับราคาหลักร้อยนะครับที่วัดจำหน่ายผมไปเข้าไปวัด มาหลายรอบแล้ว เห็นมีเจ้าจำหน่ายเนี่ยทุกอันเลย ทุกรายการเลย บูชาองค์ละ500 บาทนะครับสำหรับที่วัดนะ มาดูพิธีปี 2521 นะกันว่ามีใครปลุกเสกบ้างนะก็มีหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญ หลวงพ่อชมวัดตลุกหลวงพ่อสดวัดหางน้ำสาครหลวงพ่อฉาบวัดคลองจันทร์นะครับ นี่ก็คือรายนามที่มาปลุกเสกนะครับ คือพระชุดนี้นะครับจะมีการได้รับการปลุกเสกหลายวาระนะครับแล้วก็มี อีกปีหนึ่งครับก็คือปี 2527 นะครับทางวัดก็ได้จัดทำพิธีพุทธาภิเษกอีกนะครับ และวัตถุมงคลทุกอย่างที่ยังเหลืออยู่ที่วัดนะก็ได้เข้าพิธีนี้ด้วยนะครับ 2527 ก็จะมี หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ หลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มหลวงพ่อเล็กวัดบ้านหนองหลวงปู่นะวัดหนองบัวหลวงพ่อสำราญวัดประคองมะขามเท่านะครับ และก็ยังมีหลวง พ่อทวนนะครับวัดโพงามเนี่ยครับซึ่งเป็นเจ้าอาวาสนะครับแล้วตอนหลังมาท่านมาเป็นเจ้าคณะจังหวัดชัยนาทด้วยนะครับ ท่านยังได้นำพระผงอุ้มบาทเนี่ยทั้งหมดนะครับ ไปให้หลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยปลุกเสกอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือองค์เนี้ย ได้นำไปให้หลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสกด้วยนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ทุกรุ่นเนี่ยมีการเอาไปอีกหรือเปล่าแต่ว่าที่วัดนี่น่าจะมีการนำมาปลุกเสกนะครับนำมาเข้าพิธีปลุกเสกอีกครั้งหนึ่งนะครับตามวาระที่ทางวัดได้จัดนะครับ และเมื่อปี 2542 นะทางวัดก็ได้จัดพิธี ปลุกเสกในอุโบสถอีกนะครับน่าจะไม่รู้จะสร้างรุ่นใหม่มาด้วยหรือเปล่านะครับ แต่ก็จะมีหลวงพ่อฉาบวัดคลองจันทร์หลวงพ่อณวัดหนองบัวนะครับ เข้าพิธีครับ นี่ครับนี่ดูครับหลายวาระนะ พระชุดนี้นี่ครับปลุกเสกกันหลายวาระนะที่อยู่กับวัดที่ยังไม่ได้แจกจ่ายไปนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับไปสามารถไปเช่าที่วัดได้นะ ผมเองก็มีเก็บไว้พอสมควรนะครับ พระในชุดนี้นะครับ ที่วัดจำหน่ายบูชาองค์ละ500นะครับ แต่เราเล่นกันนอกๆก็ยังไม่ค่อยถึงดีนะครับ ก็เลยบอกว่าเป็นพระแอบพุทธคุณดีนะครับที่น่าเก็บนะครับ นี่ครับ บาทมาให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นะครับ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ นี่ชุดนี้นี่หลวงพ่อกวยก็ปลุกเสกนะครับหลวงพ่อชมวัดตลุกก็ปลุกเสกนะครับเนี่ยไม่ธรรมดาเลย ยังไงฝากกันไว้นะครับผู้ที่สนใจนะครับใน พระดีราคาถูกๆนะครับพระแอบพุทธคุณดีนะครับ นี่ครับ ถ้าชอบนะครับข้อมูลที่เรานำมาเสนอนะครับก็ขอให้ฝาก ติดตามด้วยนะครับ และเราจะหาพระเครื่องดีๆนะครับมาแนะนำทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ